สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ Best Living Chiangmai ค่ะ วันนี้นะคะชีพาท่านผู้ชมค่ะ มาชมบ้านที่คุ้มค่าคุ้มราคากันอีกแล้วนะคะ โครงการนี้นะคะชีเคยพาท่านผู้ชมค่ะมาชมกันแล้วรอบหนึ่งนะคะ ชื่อโครงการว่าหมู่บ้านธนกฤษนะคะ โครงการนี้ค่ะเขาคุ้มค่าคุ้มราคายังไงนะคะ คืออยากจะบอกเลยว่าคุ้มมาก เพราะเขาจะแถมนะคะ เครื่องใช้ไฟฟ้านะคะเฟอร์นิเจอร์ทั้งแบบ built-in และก็ลอยตัวนะคะ แถมเฟอร์นิเจอร์เนี่ยจะมีบางชิ้นที่เป็นไม้สักแท้100%ด้วยค่ะป้าเดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมไปชมกันแล้วนะคะ ว่าคุ้มค่ายังไงบ้าง ไม่พูดมากนะคะ เจ็บคอ โอเค ตามชี้เข้ามาเลยค่ะ โครงการหมู่บ้านนะคะธนกฤษตรงนี้นะคะ อยู่แถวโซนท่ารั้วนะคะ ก็อยู่ใกล้กันกับ ชุมชนคน แถวบริเวณเนี้ยเขาจะเป็นชุมชนใหญ่มากเลยนะคะ มีไม่ว่าจะเป็นร้านของใช้ร้านอาหาร ร้านป่ายาง ร้านทองคือแบบเป็นชุมชนใหญ่มาก ร้านเสริมสวยอะไรก็มีนะคะ บ้านที่เราจะพาท่านผู้ชมมาชมนะคะ อยู่ตรงนี้นี่เองค่ะ เป็นบ้านที่หลังใหญ่มากๆ แล้วก็คุ้มค่ามากๆเลยนะคะ ของตกแต่งนี่ราคาเป็นล้านนะคะแต่เขาจะแถมให้นะคะ มาดูรายละเอียดตัวบ้านกันก่อนค่ะท่านผู้ชม ตัวบ้านนะคะที่ดินที่เขาจะมีให้เราเลือกนะคะ อยู่ที่เริ่มต้น 56 ตารางวานะคะ แต่ถ้าหากว่าใครเนี่ยอยากจะได้ที่ดินแบบกว้างๆใหญ่ๆนะคะ แบบ100 ตารางวาเขาก็มีค่ะ และก็พื้นที่ใช้สอยนะคะ เท่ากันทุกหลังเลยค่ะ 230 ตารางเมตรค่ะ มีด้วยกัน 4 ห้องนอน 4 ห้องน้ำนะคะแบบแต่ละห้องนี้คือแบบจัดเต็มมากๆเลยอยากจะรีบพาไปชมนะคะ แล้วก็ราคาขายค่ะอยู่ที่ 5 ล้านถึง 7 ล้านบาทค่ะ ก็ตามขนาดไซส์ของที่ดินนะคะป้าพร้อมกันแล้วเดี๋ยวเรามาชมบริเวณนี้กันก่อนค่ะ โซนบริเวณนี้นะคะท่านผู้ชมจะเป็นโรงจอดรถนะคะที่อยู่ใต้อาคารนะคะ จอดรถได้ 2 คันค่ะ ตรงนี้เลย เขาจะมีประตูทางเข้าอยู่ตรงนี้ประตูหนึ่งนะคะ จอดรถปุ๊บสามารถเดินเข้าตรงนี้ได้เลย แต่เดี๋ยวที่จะพาท่านผู้ชมนะคะ ไปดูไปเข้ากันทางด้านหน้าบ้านดีกว่าค่ะ มาตรงนี้เลย ตรงนี้นะคะโรงจอดรถปูกระเบื้อง แล้วก็ตรงนี้ก็ปูกระเบื้องแบบตรงเฉลียงหน้าบ้านยาวไปเลยนะคะ เข้ามาตรงนี้กันค่ะ ท่านผู้ชมคะบ้านตัวอย่างหลังนี้นะคะ ที่ดินเขาจะอยู่ที่ประมาณ 57.8 ตารางวานะคะ ก็ หลังนี้เนี่ยจะราคาอยู่ที่ราวๆประมาณ 5 ล้านนิดๆนะคะ แต่ 5 ล้านเนี่ยคุณจะได้ทุกอย่างที่เห็นไปหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเฟอร์นิเจอร์ตรงนี้นะคะ เฟอร์ลอยนะคะ ชุดโซฟาแบบนี้นะคะผ้าม่านแบบ 2 ชั้นแบบนี้นะคะผ้าม่านโปร่งแล้วก็แบบ blackout แบบนี้แบบยาวมาแบบนี้นะคะ ก็ได้ไปเหมือนกัน และ built-in ตรงนี้ก็ได้ไปเหมือนกันเนี่ยค่ะเขากรุเป็นไม้นะคะ ตัวบ้านเนี่ยเขาชื่อบ้าน KANZEN นะคะ คือเจ้าของโครงการบ้านธนกฤษนะคะเขามีแบบแรงบันดาลใจนะคะ มีความต้องการที่อยากจะให้บ้านหลังนี้เนี่ยออกสื่อออกมาถึงความอบอุ่น แล้วก็ให้มีความรู้สึกว่าอยู่แล้วรู้สึกแบบเอ้ยมันน่ารักสบายใจแล้วก็อยู่แล้ว รู้สึกว่ามันผ่อนคลายอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เหมือนบ้านชาวญี่ปุ่นอย่างเงี้ย มาถึงตรงโซนนี้นะคะ อย่างรวดเร็ว บริเวณนี้นะคะจะเป็นโซนรับประทานอาหารค่ะ โต๊ะนี้นะคะเป็นโต๊ะไม้สักแท้ 100% นะคะ สวยมากมี 6 ที่นั่งค่ะ โต๊ะนี้ก็แถมให้นะคะ ในราคานี้ค่ะ บริเวณโซนนี้นะคะเขาติดตั้งกระจกนะคะ เป็นกระจกบานเลื่อน เราสามารถเดินออกไปยังเฉลียงหน้าบ้านได้ บานนี้บานใหญ่มากแล้วก็แบบเป็นประตู อย่างดีเลยอะนี่นะคะ เดินออกไปได้ ด้านหน้าบ้านนะคะ ตรงนี้ ก็จะมีถังเก็บขยะนะคะ ของยี่ห้อดอสให้ 1 ถังนะคะ และก็จริงๆเขาจะแถมปั๊มน้ำกับแทงน้ำให้ด้วย บริเวณด้านข้างบ้านเดี๋ยวเราพามาชมกันนิดนึงก่อน ถ้าพื้นที่บ้านประมาณ 57 กว่าๆตารางวานะคะ ก็จะได้พื้นที่เหลือประมาณนี้เลยนะคะ แต่ปกติเนี่ยตัวบ้านเนี่ยเขาสร้างเต็มพื้นที่เลยที่นี่นะคะ เข้ามาดูโซนด้านในกันต่อค่ะ บริเวณโซนครัวนะคะนี่ค่ะวิเขาตกแต่งอันนี้มาด้วยอ่ะเป็นแบบคล้ายๆกันกับ ประตูบานเลื่อนนะคะทำจากไม้สน แต่ตรงเนี้ยเขาจะติดตั้งเป็นคล้ายๆกับกระจกใสไว้ด้วยนะคะ แบบโปร่งใสนะคะ ทำให้ดูไม่อึดอัดค่ะ แล้วก็แบบกันแอร์ออกได้ด้วย มาดูกันว่าเขาแถมอะไรให้อีกบ้างนะคะ จะมีชุดเคาน์เตอร์ครัวตรงนี้นะคะ top ด้วยแกรนิตสีขาวรูปตัว L อย่างนี้นะคะ สวยมาก อันนี้แถมมาให้ พร้อมกับ built-in ตรงนี้ ซิงค์ล้างจานนะคะ 2 หลุม แล้วก็มีเตาแก๊สนะคะเตก้า แล้วก็ที่ดูดควันของเตก้า อันนี้ก็แถมมาในราคานี้นะคะ นอกจากนี้ค่ะฝั่งด้านตรงนี้นะคะท่านผู้ชม ฝั่งนี้เนี่ยก็จะเป็น built-in นะคะ เต็มผนังเลยค่ะ แถมอะไรมาให้อีก แถมตู้เย็นค่ะไซส์ใหญ่แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็มีเตาไมโครเวฟนะคะของเฮฟิเล่แล้วก็เตาอบค่ะของเฮฟิเล่เหมือนกันนี่ ตรงนี้ built-in เขาก็แบบเอ้ยทำดีมากเลยอะ เนี่ยค่ะ ตรงนี้ก็ทำขอบกระจกเป็นแบบสี rose gold ด้วย สวยนะคะเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นโซนครัวที่ทุกคนจะได้ไปนะคะ ได้แบบนี้เลยทุกหลังนะคะ คือ เป็นบ้านที่คุ้มคุ้มจริงๆค่ะท่านผู้ชมที่จะบอกว่าในราคานี้แล้วก็รวมเฟอร์นิเจอร์แล้วเครื่องใช้ไฟฟ้าทุกอย่างนี่คือแบบคุ้มจริงๆ เหมือนที่เราเปิดคลิปนะคะ ป้าไปดูโซนซักล้างด้านหลังกันค่ะ บริเวณด้านหลังบ้านนะคะ ก็ยังเหลือพื้นที่นะคะ กว้างๆแบบนี้เลย เขาตกแต่งสวนมานะคะ ให้ดูแบบคล้ายๆ แบบสไตล์ญี่ปุ่นญี่ปุ่นนิดนึงนะคะ เราสามารถเอาโต๊ะสนามนะคะ มาวางด้านหลังบ้านก็ได้นะคะ แบบดูสงบร่มเย็นมากๆ ตรงนี้ก็ยังปูแผ่นทางเดินไว้ให้ด้วย ไปเราเข้าไปแล้วเดี๋ยวพาไปดูห้องนอนชั้นล่างกันค่ะ จะเห็นว่าตัวบ้านเนี่ย 230 ตารางเมตรนะคะ ใหญ่มากๆเลยค่ะท่านผู้ชม พื้นกระเบื้องชั้นล่างตรงนี้นะคะ ปูเป็นแกรนิโตค่ะ เป็นลายหินอ่อนสวยมาก และก็โถงรับแขกตรงนี้นะคะ จะมีความสูงนะคะกว่า 6 เมตรเลยค่ะ คือบ้าน 2 ชั้นใช่ไหมคะ จะมีชั้นที่สูงแต่ละชั้นเนี่ยอยู่ที่ราวๆประมาณ 3 เมตรนะคะ แล้วก็ทำให้โซนตรงนี้มันดูโล่งแล้วก็หายใจสะดวกมากๆ ป่ะมาชมโซนฝั่งนี้กันมาตรงนี้ก่อนดีกว่า ตรงนี้นะคะจะเป็นประตูที่เมื่อกี้เราจอดรถแล้วก็เราเดินเข้ามาใช่ไหมคะอ่ะเปิดรับแสงนิดนึง ตรงนี้อันนี้แบบเด่นมากชอบ มันเป็นตู้ built-in ค่ะ ใส่อะไรใส่รองเท้านั่นเองสำหรับคนที่ชอบซื้อรองเท้าเยอะๆนะคะ รองเท้าออกกำลังกาย รองเท้าทำงาน รองเท้าอะไรต่างๆนะคะ ก็บ้านนี้อยู่กัน 4 ห้องนอนเนาะคนก็น่าจะเยอะนะคะ นี่เลยเขาก็เลยทำตู้ built-in แบบนี้แถมให้ด้วยค่ะ แบบนี้มีทุกหลังเลยนะ มาดูห้องน้ำชั้นล่างกันค่ะ ห้องน้ำชั้นนี้นะคะ ก็ตกแต่งปูกระเบื้องแนวโทนสีขาวนะคะ ทั้งห้องเลย แล้วก็ติดตั้งกระจกเทมเปอร์กลาสตรงนี้กั้นโซนเปียกโซนแห้งไว้ให้ด้วยค่ะ แล้วก็สุขภัณฑ์นะคะ ใช้ของ American Standard นะคะ อันนี้ก็คือให้ไปหมดเลย แบบนี้เลยค่ะไปเดี๋ยวเราไปดูห้องนอนชั้นล่างกัน ห้องนอนชั้นล่างนะคะ ก็อย่าง เคยเลยก็คือสามารถใช้เป็นห้องนอนแขกหรือว่าเป็นห้องผู้สูงอายุก็ได้นะคะท่านผู้ชมคะเตียงนี้ค่ะเขาก็จะแถมให้เหมือนกันนะคะ ทั้งเตียงแล้วก็โต๊ะข้างเตียงตรงนี้นะคะ เป็นไม้สักแท้ 100%ค่ะทำได้สวยมากๆเลยนะคะ งานของเขาคือแบบเนียบมาก เตียงนี้เป็นเตียง 5 ฟุตนะคะ แต่ดูใหญ่เหมือนเตียง 6 ฟุตเลย เอาจริงๆ และเขาจะแถมที่นอนนะคะ เป็นที่นอนยางพารา 100% ให้ด้วยนะคะ ที่นอนก็หนาถึง 10 นิ้วเลยนะคะ คือแบบเราก็แบบเรียกได้ว่าหิ้วกระเป๋าเขาอยู่ได้เลยอะ แล้วก็ตู้ built-in ตรงนี้ก็จะใส่มาให้เหมือนกันทุกหลังเลยค่ะ นอกจากนี้พวกวอลเปเปอร์อะไรอย่างนี้นะคะ ก็ติดให้ด้วย เห็นไหมว่าคุ้มแค่ไหน ก่อนที่จะขึ้นไปชั้น 2 นะคะ เดี๋ยวมาดูตรงนี้กันก่อน ตรงนี้นะคะเขาจะทำเป็นบานสไลด์แบบนี้นะคะ ตกแต่งให้ดูให้ได้แบบกลิ่นอายญี่ปุ่นนิดนึงนะคะ มันเป็นห้องเก็บของค่ะ ฝั่งนี้จะเป็นห้องเก็บของแบบใหญ่มากเดี๋ยวเข้ามาดูกัน นี่แหละค่ะห้องเก็บของคือแบบใหญ่จริงๆนะคะ แล้วก็เป็นรูปตัว L ค่ะ แล้วไอ้ประตูที่เขาทำตรงนี้นะคะ มันสามารถกันแอร์เข้าแอร์ออกได้นะคะ ไม่แบบเวลาเรานั่งอยู่ชั้นล่างแล้วเราเปิดแอร์อย่างเงี้ยแอร์ก็จะได้ไม่ขึ้นไป ด้านบนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไปเดี๋ยวเราขึ้นไปดูชั้น 2 กันค่ะ สำหรับพื้นชั้น 2 ตรงนี้นะคะ ปูด้วยไวนิล SPC นะคะ ให้สัมผัสเหมือนไม้จริงค่ะ พื้นชั้น 2 นี่ก็คือใช้วัสดุคุณภาพด้วยนะคะ ปลวกไม่กินเช็ดทำความสะอาดง่ายนะคะ เวลาน้ำหกน้ำไหลไม้ไม่บวมค่ะ ตรงนี้นะคะก็ เราสามารถมองเห็นโถงชั้นล่างได้นะคะ เขาก็จะติดตั้งระเบียงไว้ตรงนี้ค่ะ นี่เลยโคมไฟอะไรก็แถมให้เหมือนกันนะคะ <laughs> แถมให้เยอะมากมาดูห้อง master bedroom กันก่อน เข้ามาปุ๊บนะคะ อย่างแรกเลยที่ว้าวมากๆเลยก็คือเตียงไม้สักขนาดใหญ่แล้วก็แบบดูสวยมากนะคะชีชอบไม้สักแบบเทรนด์ตอนนี้มากๆเลย มันไม่เหมือนไม้สักสมัยก่อนที่แบบว่าเป็นสีเข้มๆอ่ะ <laughs> แต่แบบ อันนี้สวยมาก ที่สำคัญนะคะท่านผู้ชมมีตู้ข้างเตียงตรงนี้ น่ารักเก๋มากเลยค่ะ เนี่ยจะเป็นตู้แบบนี้คุณก็จะได้ไปเหมือนกัน คิดดูนะคะว่าเฟอร์นิเจอร์แต่ละชิ้นเนี่ยราคาเท่าไหร่นะคะ แต่เขาจะแถมให้นะคะ เตียงแบบนี้แถมให้ทุกห้องเลย และที่สำคัญนะคะ เครื่องใช้ไฟฟ้าอย่างหนึ่งที่เขาจะแถมให้เลยก็คือแอร์นะคะแอร์มิตซูบิชินะคะ อย่างหลังนี้แถมให้ถึง 6 ตัวเลยค่ะ แถมเยอะมาก แอร์ตัวหนึ่งก็หลายหมื่นนะคะ ห้อง master นะคะจะได้เปรียบนิดนึงตรงที่ว่าเขาจะมีระเบียงด้านหน้าบ้านแบบนี้นะคะ ก็ติดตั้ง tempered glass กันตกแบบนี้ค่ะ นี่เลย เดี๋ยวพาไปดูห้องน้ำในห้องนี้กันค่ะ เนี่ยนะคะ ตรงนี้ก็จะแถมให้ด้วยนะ built-in เป็น วางทีวี วางของอะไรอย่างนี้ก็แถมให้ค่ะ ไปดูห้องน้ำกันต่อค่ะ ห้องน้ำห้องนี้คือแบบกว้างมาก และที่สำคัญเขาแถมอะไรอีกรู้ไหมคะ นี่เลย อ่างอาบน้ำค่ะท่านผู้ชม มีอ่างอาบน้ำแถมให้ด้วยอ่ะคือแบบโหจะแบบให้เยอะไปไหนเนี่ยคือมีอ่างอาบน้ำแถมให้นะคะ แล้วก็โซนตรงนี้ก็จะมี rain shower แถมให้ด้วยค่ะ ก็คือถ้าไม่อาบน้ำในอ่างก็จะมาอาบตรงนี้ก็ได้นะคะ เนี่ยติดตั้งมาให้เรียบร้อยหมดแล้ว ทุกหลังจะได้เหมือนกันหมดนะคะ แต่อย่างที่ชี้บอกนะคะ ก็คือถ้าหากว่าใครไม่ต้องการเฟอร์นิเจอร์ใดๆเลย อยากได้บ้านเปล่า เขาก็ลดราคาให้อีกค่ะ แล้วก็น่าจะลดไปเยอะเลยนะ เพราะว่าค่าตกแต่งหรือว่าค่าเฟอร์นิเจอร์อะไรต่างๆ เท่าที่ดูมานะคะ ทั้งหลังเนี่ยประมาณเป็นล้านอะประมาณราคาประมาณล้านเลยนะคะ ก็เดี๋ยวลองคุยติดต่อกับเซลล์ละกันว่า ถ้าเกิดว่าอยากจะได้บ้านเปล่าเนี่ย จะได้ราคาที่เท่าไหร่นะคะ แต่ก็จะไม่ถึง 5 ล้านประมาณนี้ค่ะ แต่ชี้มองว่าเอาไปเหอะคุ้มมาก คือได้ของทุกอย่างไม่ต้องปวดหัวนะคะ ของจุกจิกอะไรต่างๆ ไม่ต้องมาเลือกสีผ้าม่านไม่ต้องมาเลือกอะไรอย่างนี้นะคะ มาดูตรงโซนบริเวณนี้กัน โซนบริเวณนี้นะคะ ก็เราจะได้ไปแบบนี้เลย เมื่อกี้สอบถามทางโครงการละ คือแบบมันสวยมากเลยค่ะท่านผู้ชม เนี่ยเราก็จะได้แบบนี้เลยนะคะ กระเบื้องลายอะไรแบบนี้ แล้วก็ที่วางของนะคะ ได้แบบนี้เหมือนกัน ฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้กันบ้าง ตรงนี้นะคะห้อง master เนี่ยมันพื้นที่มันกว้างเนาะเขาก็เลยทำ built-in ตู้เสื้อผ้าแบบใหญ่มากนี่เลย นะคะ คือให้มาครบแล้วห้องเนี้ยครบแล้วไม่ต้องใส่อะไรแล้วนะคะ ป้าไปดูห้องนอนห้องถัดไปกันค่ะ ห้องถัดมานะคะ เดี๋ยวมาดูห้องนี้ก่อนละกัน ห้องนี้นะคะ อาจจะแบบให้ลูกอยู่ก็ได้นะ ห้องนี้แถมเตียงมาเหมือนเดิมนะคะ เตียงไม้สักเก๋ๆแบบนี้นะคะ คือชอบหัวเตียงมากๆเลย แล้วก็ตู้ข้างเตียงนะคะ ที่เป็นไม้สักเหมือนกัน ตู้นี้เลย เนี่ยนะคะ สวยมาก แล้วก็ยังมีอีกใบหนึ่งนะคะ เฮ้ยมันน่ารักอะ่ะ เนี่ยสวยมากเลยนะคะ ก็ได้ไปเหมือนกัน ห้องนี้นะคะก็จะมีความแตกต่างจากห้องอื่นตรงที่ว่าเขาจะมี walk in closet ค่ะ แบบกว้างๆแบบนี้เลย สงสัยจะเป็นห้องสาวๆนะคะนี่ค่ะ สามารถเก็บของเก็บอะไรเสื้อผ้าอะไรได้เยอะมากจริงๆ ชีชอบตู้เสื้อผ้าแบบเปลือยแบบนี้มากเลยนะคะ ไม่ต้องแบบมาคอยปิดตู้อะไรอย่างนี้ อ่ะมาดูห้องน้ำกันค่ะ ทุกห้องนอนนะคะ จะมีห้องน้ำในตัวค่ะ ห้องนี้ก็จะตกแต่งเป็นอีกสไตล์หนึ่งนะคะ จะเห็นได้เลยว่ากระเบื้องเนี่ยแตกต่างจากห้องเมื่อกี้ค่ะ แต่ทุกอย่างก็ให้มาเหมือนกันนะคะเนี่ยค่ะ ก็เป็นมีแบบที่เก็บของใต้อ่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวไปดูห้องนอนห้องสุดท้ายกันค่ะ ห้องนอนห้องสุดท้ายนะคะ จะอยู่ฝั่งนี้ค่ะ เมื่อกี้ลืมแจ้งค่ะ ด้านหน้าบ้านของหลังนี้นะคะ หันไปทางทิศเหนือค่ะท่านผู้ชม ห้องนี้ตรงนี้ก็ใส่มาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ตู้เสื้อผ้า ด้านในก็ติดตั้งไฟ LED ไว้ให้ด้วยเหมือนกัน นี่ค่ะ และทุกห้องนะคะก็คือมีผ้าม่าน2ชั้นแบบนี้ให้เรียบร้อยแล้ว ปลายเตียงนะคะก็จะเป็นอารมณ์ประมาณนี้เลยมีหน้าต่างนะคะสามารถเปิดรับลมได้เหมือนกัน เนี่ยค่ะหน้าต่างบานใหญ่เลย โครงการสงบนะคะโครงการบ้านธนกฤษนะคะ รอบที่แล้วที่เรามารีวิวนะคะขายเร็วมากเพราะว่าเขาทำบ้านคุ้มจริงๆเอาจริงๆนะคะ มาหลังนี้เรายิ่งว้าวไปอีก ห้องนี้เหมือนเดิมเตียงนะคะเป็นเตียงไม้สักแต่อาจจะเป็นอีกสไตล์หนึ่งนะคะก็มีที่วางของหัวเตียงแบบนี้ค่ะเป็นเตียง5ฟุตนะคะห้องนี้จะเป็นห้องน้ำไปดูห้องน้ำก่อน ห้องนี้ก็จะมีการตกแต่งที่ออก สไตล์วัยรุ่นโฉบเฉี่ยวขึ้นมาหน่อยนะคะจะเห็นได้ชัดเลยว่าแบบอย่างฝักบัวนี่ก็ใช้แบบสีดำอะไรอย่างนี้นะคะเนี่ยสุขภัณฑ์หรืออะไรต่างๆเขาก็จะใช้โทนสีออกแบบ ดำๆหน่อยอ่างล้างหน้าก็จะแบบสีทองอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ห้องนี้นะคะด้านบนเขาจะแต่งมาเป็นแบบคือให้แสงอ่ะมันสาดลงมาได้ในตอนกลางวันนะคะแม้แต่เราปิดไฟนะคะห้องนี้ก็จะสว่างค่ะฝั่งนี้จะมี หน้าต่างบานเลื่อนด้วยค่ะเนี่ยสามารถ เปิดระบายพวกไอน้ำกลิ่นหรืออะไรก็ได้นะคะสามารถเปิดตรงนี้ได้ และประตูตรงนี้ค่ะท่านผู้ชม พาไปยังระเบียงค่ะ นี่เลย ห้องนี้เหมือนมีโบนัสนะคะมีระเบียงด้านข้าง เผื่อบางคนอยากจะปลูกต้นไม้นะคะหรือว่าอยากจะ ทำเป็นมุมสงบของตัวเอง <laughs> นั่งไลฟ์สดอะไรอย่างนี้ ตรงนี้ก็คือเหมือนแถมมาให้นะคะนี่เลย ปากกลับเข้าไปในตัวบ้านกันต่อค่ะ สำหรับบ้าน type นี้นะคะของโครงการนี้ค่ะเขาก็ฟรีโอนฟรีจดจำนองนะคะแล้วก็ที่สำคัญตอนนี้ฟรีค่าส่วนกลางให้ถึง2ปีเลยค่ะเห็นไหมว่าแบบมันคุ้มแค่ไหนนะคะไม่ว่าจะเป็นของแถมอะไรต่างๆที่ชีได้สาธยายมาตั้งแต่ต้นจนจบนะคะเรียกได้ว่าคุ้มจริงๆพูดตามตรงเลยนะคะและก็บ้าน type นี้นะคะมีไม่เยอะค่ะอยากจะให้ท่านผู้ชมนะคะรีบมาชมกันหน่อยนะคะรีบมาจับจองกันนะคะเพราะว่าคราวที่แล้วที่เรามาโครงการบ้านธนกฤษนี้นะคะเราถ่ายไป2 type นะคะก็คือขายเร็วมากๆจริงๆอันนี้ไม่ได้โกหกเลยนะคะขายเร็วจริงๆถ้าใครสนใจก็ติดต่อมาที่ฝ่ายขายเบอร์นี้ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะชีก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะพาท่านผู้ชมนะคะไปชมที่ไหนอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามเราให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ